สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ประเทศเกาหลีใต้ อยู่ในเอเชียของเรานี่เองนะครับ ผมได้ไปเยี่ยม เพราะว่ามีคณะพระมหาไถ่อยู่ที่นั่น นะก็เลยนำเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาเล่าสู่กันฟัง นะครับใน3เรื่อง นะครับ เรื่องที่1ประเทศเกาหลีใต้ คือมีทั้งเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ นะครับอยู่ในคาบสมุทรเกาหลีนะครับ นะ เคยเป็นอาณานิคมของญี่ปุ่นมาก่อนนะครับจนกระทั่งญี่ปุ่นแพ้สงครามโลกครั้งที่2ในปี 1945 เพราะฉะนั้น นะเกาหลี จึงเป็นที่หมายปอง ของสองขั้วอำนาจของโลก ก็คือนะขั้วที่เป็นคอมมิวนิสต์มีรัสเซียเป็นตัวแทน ขั้วที่เป็นประชาธิปไตยมี อเมริกาเป็นตัวแทน นะ ทั้งสองขั้วก็มีระบบในการปกครองตนเองที่แตกต่างกัน นะครับเมื่อมีการแย่งกันเช่นนี้จึงทำให้เกิดเกาหลี เหนือนะขึ้นกับรัสเซียเกาหลีใต้ขึ้นกับ อเมริกานะครับมีเส้นแบ่งเขตด้วยที่เราเรียกว่าเส้นขนานที่38องศาเหนือ นะเป็นเขตปลอดทหารนะแล้วก็นะมีความยาวที่มากกว่าที่ผมคิดไว้นะครับยาวถึง248กิโลเมตรมีความกว้างถึง4กิโลเมตรด้วยกัน นะเป็นการแบ่งแยก นะครับคราวนี้ประชากรในเกาหลีเหนือมีอยู่25ล้านคน ทางเกาหลีใต้มีเป็น2เท่าก็คือ50ล้านคนในเกาหลีเหนือมีคาทอลิกอยู่ประมาณ 5,000 คนไม่รู้เขาอยู่กันยังไง นะครับแต่ว่าในเกาหลีใต้นั้นมีคาทอลิกอยู่ถึง6ล้านคน นะเป็น 11% ของประชากรด้วยกัน เรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับศาสนาคาทอลิกของเรา ศาสนาคาทอลิกนะใน เกาหลี นะครับเริ่มต้นด้วย สัตบุรุษคนหนึ่งที่ชื่อว่ายีซุงฮุน นะครับยีซุงฮุนนี้ ได้ ไปที่ประเทศจีน ได้พบกับคุณพ่อคณะเยสุอิตคนหนึ่ง แล้วก็เรียนคำสอนจนรับศีลล้างบาป นะครับเข้าใจว่าเขารับศีลล้างบาปในปี 1780 นะครับเศษนะครับแล้วก็เขาได้ นำความเชื่อ นะที่เขามีความเชื่อมั่นนี้ มาในเกาหลี นะครับแล้วก็สอน ให้กับคนที่เขารู้จักนะครับในชนบทนะครับ นะแล้วก็เริ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นมาอันนี้ต้องใช้ตัวเลขที่ปีค.ศ. 1784 นะครับซึ่งก็คือ239 ปีที่ผ่านมานะครับศาสนาคาทอลิกได้เข้าสู่ประเทศเกาหลี นะครับ หลังจากนั้นถึงจะมีมิชชันนารีจากประเทศจีนเข้าไป นะครับเห็นไหมครับว่านะการเริ่มต้นศาสนาคาทอลิกในประเทศเกาหลีนี้เริ่มโดยฆราวาสหนึ่งคนเท่านั้นเองนะเป็นเรื่องอะไรที่น่ายกย่องมาก นะประวัติศาสตร์239 ปี นะครับนี้ นะมีการเบียดเบียนเป็นระยะระยะระยะ เพราะฉะนั้นมีมรณสักขีคนที่ยอมตายเพื่อความเชื่อนะครับเป็นจำนวนถึงหมื่นคน นะครับเพราะฉะนั้นในปี 1984 พระสันตะปาปาจอห์นพอลที่2ได้เสด็จไปที่เกาหลีใต้นะครับแล้วก็ได้ประกาศแต่งตั้งมรณสักขี103 องค์ นะต่อมานะครับ ก็มี พระสันตะปาปาฟรานซิส ได้เสด็จไปในปี 2014 นะครับแล้วก็ได้ประกาศแต่งตั้ง นะมรณสักขีอีก124 องค์ นะครับณปัจจุบันนี้ในประเทศเกาหลีใต้ นะแบ่งการปกครองออกเป็นสังฆมณฑลนะมีทั้งหมด15สังฆมณฑล นะครับมีจำนวนพระสงฆ์ นะถึง 5,000 คน นะ เฉพาะ อัครสังฆมณฑลโซลซึ่งเป็นเมืองหลวงมีพระสงฆ์ถึง 1,000 องค์ ซึ่งถือว่ามากทีเดียว นะครับ เรื่องที่3นะเกี่ยวข้องกับคณะพระมหาไถ่ นะคณะพระมหาไถ่ นะได้เข้าไปในประเทศเกาหลีใต้เมื่อ 32 ปีที่แล้ว นะด้วยแผนการนะอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเป็นเจ้า ที่ให้มีคุณพ่อลีซึ่งเป็นชาวเกาหลีแต่ว่าอยู่ในประเทศบราซิล นะครับได้สมัครนะมาเป็นมิชชันนารี นะครับแล้วก็มีคุณพ่อวิลลี่ จากฟิลิปปินส์ และคุณพ่อไพบูลย์อุดมเดชจากประเทศไทย ทั้ง3คนได้ไปเริ่มตั้งคณะพระมหาไถ่ในประเทศเกาหลีเมื่อ 32 ปีที่แล้วณปัจจุบันนี้เรามีสมาชิกที่เป็นชาวเกาหลีอยู่ 14 คน นะครับ มีบ้านของคณะอยู่ 3 แห่ง งานเด่นๆที่พวกเขาทำก็คือนะเทศนาสั่งสอนอบรมเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ของคณะพระมหาไถ่นะไป ถวายบูชามิสาตามที่ต่างๆ นะครับแล้วก็เผยแพร่ความศรัทธาต่อพระมารดานิจจานุเคราะห์ และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือนะช่วยอภิบาลแรงงานนะต่างชาตินะครับที่มาจากไทยมาจากเวียดนามนะมาจากฟิลิปปินส์พวกนี้คือคนที่ถูกทอดทิ้ง นะครับ เรื่องของคณะพระมหาไถ่ในเกาหลีนี้เป็นเรื่องที่คณะพระมหาไถ่ในประเทศไทย ถือว่าเป็นแขวงแม่ต้องดูแล นะครับ คณะพระมหาไถ่ในประเทศเกาหลีให้มีความเข้มแข็งในจิตตารมณ์ของการเป็นพระมหาไถ่ นะครับไปประกาศข่าวดีท่ามกลางคนที่ถูกทอดทิ้ง ขอให้ทุกท่านสวดภาวนา ให้กับพวกเราด้วย สวัสดีครับ